สวัสดีครับ พบกับรายการ Aqualife Channel กันอีกครั้งครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่แพปลากระพงจุ๊บจุ๋มนะครับผมที่ผ่านมาเราได้เคยรับชมข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวการเลี้ยงปลากระพง แล้วก็แพปลากระพงทางฝั่งภาคกลาง หรือทางฝั่ง เขตแปดริ้ว หรือทางฝั่งมหาชัยหรือแม่กลองนะครับวันนี้นะครับเรามาดูทางภาคใต้บ้าง ซึ่งที่นี่มีความพิเศษในเรื่องของตัวตลาดนะครับผมที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ <laughs> ช่วงนี้ปลากระพงขาดตลาดนะครับผมเท่ากับว่าวันนี้เราจะมาดูว่าหลักในการบริหารจัดการเรื่องของตัววัตถุดิบปลากระพงทำยังไงให้สามารถที่จะหล่อเลี้ยงตลาดในภาคใต้รวมถึงจังหวัดท่องเที่ยวได้อย่างเข้มแข็งและมีความยั่งยืนครับผม
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางเจ้าของแพปลากระพงจุ๊บจุ๋มนะครับผมก็เป็นแพปลากระพงที่มี story เรื่องเล่าว่าเป็นแพปลาใต้ต้นมะขามนะครับผมก็วันอยู่กับน้าจุ๋มแล้วนะครับสวัสดีครับน้าจุ๋มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจุ๋มนะคะ ชื่อจริงคือรัชดายุแพ้วชนะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น้าจุ๋มก็เป็นเจ้าของแพปลาจุ๊บจุ๋ม
ค่ะ
ก็คือเป็นแพปลากระพงที่อยู่ทางใต้ทางสุราษฎร์ธานี
ใช่ค่ะ
ครับผมอยากให้น้าจุ๋มย้อนอดีตให้ฟังนิดนึงครับผมว่าที่ผ่านมาเราเริ่มยังไงจนถึง
เราเริ่มยังไงใช่ไหม่คะ
ใช
แรกเริ่มเดิมทีน้าจุ๋มอะมีอาชีพทำนากุ้ง
อ๋อ
ทำนากุ้งเลี้ยงกุ้งมาแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จ แล้วตอนนั้นน้าจุ๋มมีเงินเหลืออยู่ ประมาณแสนกว่าบาท แล้วน้าจุ๋มก็ หาบ้านที่จะอยู่ แล้วก็มาได้บ้านหลังนี้
ครับ
เป็นห้องเดียวนะคะ แล้วก็
ครับ
น้าจุ๋มก็เริ่มมาอยู่แล้วก็ทำอาชีพขายขนมหวาน
อ
หน้าปากซอืย
ม
ค่ะ
จากเลี้ยงกุ้งไม่สำเร็จมาขายขนมหวาน
ค่ะ ค่ะ มาขายขนมหวาน
แล้วไปปลากระพงได้ไงครับน้าจุ๋ม
แล้วก็น้าจุ๋มเอาขนมหวานขนขนมหวานเนี่ยไปขายหน้าปากซอย แล้วหน้าปากซอยเนี่ยก็จะมีแพปลา
ครับ
จะมีแพปลากระพง
อืม
ซึ่งน้าจุ๋มเนี่ยมองเห็นทุกวันที่เขาทำงานกันใช่ไหมคะ แล้วน้าจุ๋มก็ ประมาณว่าก็ลองไปถามเขาดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะรับปลากระพงไปขายเนี่ย เราจะต้องทำยังไง เขาบอกว่าก็กล่องโฟมหนึ่งใส่ได้ประมาณ30โลอะไรประมาณนี้ น้าจุ๋มก็เริ่มมีความคิดว่า เอ๊ะเราจะส่งที่ไหนก่อน อันดับแรกน้าจุ๋มโทรไปหาญาติที่เกาะพะงัน
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะปลากระพงเนี่ยมันต้องขายได้อยู่แล้ว
อืม
น้าจุ๋มก็เลยโทรไปเขาก็บอกน้าจุ๋มว่าลองส่งมาดู1โฟม ก็ส่งไป
กล่องหนึ่ง 30 โล
30โลค่ะน้าจุ๋มก็ส่งไปให้ญาติที่เกาะพะงัน1โฟม ก็ขายตั้งแต่1โฟมซึ่งซื้อจากแพเขามา ค่ะ
นั่นคือจุดเริ่มต้นแพปลาจุ๊บจุ๋มเริ่มจากปลากระพงกล่องเดียว30 กิโลจนถึงทุกวันนี้ก็คือเราเป็นแพที่เขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ทั้งเป็นทั้งแพรับซื้อปลากระพงทำตลาดขายปลากระพง
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของตัวแทนจำหน่ายอาหารปลากระพงด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้าจุ๋มเล่าให้ฟังนิดนึงครับผมว่า อันนี้ story ละอีกนิดนึงผมขอกิมมิกต้นมะขามเนี่ยเขาบอกว่าเขาพูดกันว่าเป็นแพใต้ต้นมะขาม
ค่ะ ต้นมะขาม ใช่ค่ะ ตอนที่น้าจุ๋มมาซื้อบ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีเม็ดมะขามอะงอก
อืม
ถึงน้าจุ๋มก็เลยว่าถ้าหน้าบ้านเราอะมีต้นมะขามอะก็คนใต้ก็จะถือว่าเป็นที่เกรงขามของคนทั่วไป
อื มครับ
ก็เลยเอามาปลูก
แล้วก็ขึ้นแพที่นี่เลยจน
ขึ้นแพที่นี่
ต้นมะขามต้นนี้โตจนถึงปัจจุบันนี้กี่ปีครับผมนับตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ นับตั้งแต่ที่น้าจุ๋มมาอยู่ที่นี่ประมาณ30ปี
30 ปี
ค่ะ
เท่ากับว่าต้นมะขามที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย30 กว่าปีนะ
ใช่ค่ะกว่า
กว่าด้วย
ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็คือเป็น benchmark หรือเป็นจุดเริ่มต้นของแพปลาจุ๊บจุ๋มของน้าจุ๋มเลย
ใช่ค่ะ
ครับปัจจุบันครับน้าจุ๋มเรื่องของตัวแพปลาเราเนี่ยเราเล่าให้ฟังนิดนึงว่า
ค่ะ
ปัจจุบันตลาดปลากระพงเป็นยังไงบ้างครับผมแล้วแพเราทำอะไรยังไงบ้างครับน้าจุ๋มครับ
อืมแพปลากระพงตอนนี้ของน้าจุ๋มเหรอคะน้าจุ๋มซื้อปลากระพงมาจากลูกบ่อ
อืม
แล้วน้าจุ๋มก็กระจายไปฝั่ง ภูเก็ตบ้างกระบี่บ้างพังงาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่งแม่ค้าตามตลาดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นแบบต่างอำเภออะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ บางครั้งก็จะมีแบบไปนครบ้างชุมพรบ้างอะไรอย่างเงี้ยตลาดใกล้ๆอะไรแบบนี้ค่ะ
เท่าที่ฟังที่น้าจุ๋มบอกตลาดของเราเมื่อกี้คือหลักๆเลยเราจะเน้นเรื่องของตัวจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมครับน้าจุ๋ม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กำลังซื้อดี
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช่เกาะพะงันเกาะสมุยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับแล้วก็ในสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยทั้งหมดเลยก็ถ้านึกถึงปลากระพง
ค่ะ
ก็ต้องมาที่แพปลาจุ๊บจุ๋มของน้าจุ๋ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงชุมพรนครอะไรต่างๆก็ต้องมาที่เรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมพูดถึงในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่จุดเด่นของปลาที่เรามีความแบบมีความ unique หรือความพิเศษทำไมทุกคนต้องวิ่งมาหาเรานะจุ๋มคุณภาพปลาเป็นไงอะไรยังไงเรามี service ยังไงบ้าง
ค่ะก็คือ น้าจุ๋มขายอาหารให้ลูกบ่อใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้น้าจุ๋มก็รับไปจับปลาเขามาด้วยซึ่งปลาที่จับที่นี่อะค่ะปลามันจะแบบ มีความสดใหม่ มีความสดใหม่แล้วก็พอลูกค้าเอาไปใช้เอาไปขายมันก็จะแบบสวยอะไรประมาณนั้นน่ะค่ะเนื้อก็จะแบบรสชาติดี
อืม
อะไรแบบนั้นน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าที่นี่มันจะเป็นปลาอะไรนะคะประมาณสองน้ำอะไรแบบนั้นน่ะค่ะ
มีความเค็ม
น้ำมีความเค็มแล้วก็มีความจืดผสมอะไรแบบนั้นน่ะค่ะ
เค็ม ครับ เป็นปลาน้ำกร่อยแล้วก็มีความรสชาติมีความเป็นพิเศษนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตลาดของที่เนี่ยครับน้าจุ๋มก็คือของทางใต้หรือทางสุราษฎร์ธานีเองครับตลาดปลากระพงเป็นไงบ้างครับเรื่องของตัวเขาเอาไปใช้ทำยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับน้าจุ๋ม
อ๋อค่ะอันนั้นสุราษฎร์เนี่ยทางใต้เนี่ย ปลากะพงเนี่ยจะเป็นเมนูที่แบบ ทำได้ทุกอย่าง
อืม
ค่ะก็อย่างงานบวช งานสีดำเขาจะเอาไปแกงส้ม
ครับ
ไปทำต้มเผือกไปทำแบบคือเลี้ยงคนในงานน่ะค่ะ
ครับ
ค่ะประมาณนั้น
ก็คือไม่ว่าจะเป็นงานสีดำ
งานอะไรก็ดำ <chuckles>
งานบุญ
ค่ะ
งานรื่นเริงอะไรต่างๆของทางใต้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีปลากระพงเป็นพระเอก
เป็นพระเอกค่ะ
ใช่ไหม ต้มแกงส้มปลากระพง
ค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลาอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่เลยเมื่อกี้น้าจุ๋มแอบกระซิบผมว่า อะไรนะ ปลากระพงไซส์ยักษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอาไปหั่นชิ้นที่ส่งอ่ะบางทีส่งวันหนึ่งเป็นตันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนั้นก็จะเป็นส่วนของโต๊ะจีน
โต๊ะจีนอืม
ค่ะโต๊ะจีน บางครั้งเขาก็สมมุติว่ามีงานอย่างเงี้ยเขาก็จะรับแบบ ตันห้า
อืม
เขาก็จะเอาไปทำเป็นเมนูแกงส้มแล้วก็ทอดทำสามรสค่ะ
ครับผมเราก็หั่นชิ้นตรงนี้ไป
หั่นชิ้นค่ะตัวใหญ่
ครับ แล้วปัจจุบันนะครับน้าจุ๋มเรื่องของตัว ณวันนี้เรารู้ว่าปลากระพงเนี่ยขาดตลาดแต่ว่าเรื่องของตัวปริมาณที่แบบว่าออกจากแพเราไปโดยเฉลี่ยแต่ละวันนะครับผมไปยังไงปริมาณเท่าไหร่ครับผมปลากระพงที่เราแบบ
ค่ะ ขายออกไปเหรอคะถัวเฉลี่ยต่อนนี้ก็อยู่ประมาณ4ตัน4ตัน3ตันประมาณนั้นค่ะ
ขายออกไปใช วันละ3-4ตันใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ประมาณนั้น
ครับผมแล้วอีกอันหนึงก็คือพูดถึงอีกตัวธุรกิจหนึ่งที่ทางแพปลาจุ๊บจุ๋มหรือน้าจุ๋มทำด้วยก็คือเราเป็น ตัวแทนจำหน่ายหรือเอเย่นต์ขายอาหารปลาด้วยตรงนี้พูดถึงนิดนึงว่าเรามีจุดเริ่มต้นหรือความเป็นมายังไงบ้างครับน้าจุ๋มครับ
ใช่ค่ะ อืมอันนี้เหรอคะ
ใช่
อันแรกนะจุ๋ม ขายของบริษัทอื่นก่อน
อืม
แล้วพอทีหลังนะจุ๋มก็โดน อะไรนะคะเขาเรียกว่าโดนโกงไป
ครับ
โดนไม่ใช่บริษัทนะคะโดนลูกค้า
อืม
โดนลูกค้าโกงไป แล้วน้าจุ๋มก็เลิกขายยี่ห้อนั้น แล้วก็พอตอนหลังก็มาจะมีมาขาย เป็นของโปรฟีท
ครับ
แล้วก็ยูนิ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ Profit ของไทยยูเนียนแล้วก็ Uni President ของ Amazon
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ครับทำไมถึงเลือก2แบรนด์เนี้ยครับน้าจุ๋ม
ของอเมซอนเนี่ย ปลามันจะทำให้สีสวย
ขา
ตัวเหลืองเป็นสีทอง
ครับ
ค่ะแต่น้าจุ๋มก็จะแยกเป็นว่าเริ่มต้นก็อาจจะกินของ โปรฟิตก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วก็พอปลายๆเราจะจับแล้วเนี่ยเราก็ให้เขามากินอยู่นี้
อืมครับผมก็คือว่าลูกบ่อที่เรารับซื้อปลากระพงเนี่ยเราก็จะให้กินก็จะแบ่งเป็น2
ค่ะ ค่ะ
part ในการเลี้ยงช่วงแรกก็อาจจะเป็นของ
ใช่ ค่ะ
Profit ก่อนแล้วก็พอใกล้จับก็จะเป็น
ค่ะ
Uni President อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ให้สีปลามันสวย
อืม
ค่ะ
ดูแบบว่าสีปลาสวยเป็นสีทอง
ค่ะใช่ค่ะใช่
ครับ ครับผมตรงนี้ในเรื่องของตัวคุณภาพปลาจากลูกบ่อที่เราจับเป็นยังไงบ้างครับน้าจุ๋มครับ
อันนี้จะ ถ้า ของลูกบ่อเนี่ยเราจะจับทุกวัน
ทุกวัน
จับแค่พอขาย
ครับ
ค่ะแล้วเราก็จะได้ปลาใหม่สดทุกวัน
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็จะสวย สวยทุกวันสดทุกวัน
ครับ ครับน้าจุ๋มครับแพปลาของเราเนี่ยเรารับปลาตั้งแต่ไซส์เท่าไหร่จนถึงไซส์เท่าไหร่ครับผม
ค่ะ เรารับทุกไซส์ค่ะ
ทุกไซส์เลยตั้งแต่6 5 6ขีดขึ้นไป
แม้แต่ตัวจิ๋วๆ2นิ้ว3นิ้วอะไรแบบเนี้ยค่ะรับ
เอามาทำอะไร
2นิ้ว3นิ้วก็จะเอามาขายแม่ค้าตลาดนัด
ฮะเขากินกันด้วยเหรอครับ
ค่ะ
อา
ค่ะ
เราขายหมด
ขายหมดทุกไซส์
รับเขาเรียกว่า รับหมดรับจากลูกค้าลูกบ่อหมดเลย
รับหมดทุกไซส์ ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะรับหมดทุกไซส์เลย
ตั้งแต่ตัวเล็กๆเป็นปลาจิ๋วจนถึง
จิ๋วจนถึงจัมโบ้8โล9โล10โลอะค่ะ
ปลา8โลถึง 10
2 ขีด
ตั้งแต่2ขีดจนถึงปลา10โล
จนถึงปลาตัวละ10โล ค่ะ
อืมครับงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อลูกปลามาขุนแล้วขายน้าจุ๋มได้ไหม <laughs> น่าจะรับซื้อหมดเลยอะ เอาเป็นตัวแค่นี้พอ
<laughs>
โอ้10ตัว10โลก็ขายก็เท่ากับว่า ไซส์ปลาที่แบบว่าเป็นปลายักษ์ที่เป็นไซส์บอร์ดก็คือทางไทยปลาจุ๊บจุ๋มนะจุ๋มก็คือรับซื้อมาหมดเลยทั้งจากภาคทั้งจากทางข้างบนก็มา
ค่ะใช่
ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็อย่างที่น้าจุ๋มบอกแหละที่นี่อะนิยมปลาคือทางใต้เนี่ยเมนูปลากระพงแกงส้มเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อลือชามากคือแบบ
อืม
ทุกร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะเป็นเมนูปลากระพงแกงส้ม
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือเท่ากับว่าเรามีตลาดที่แบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็น unique ก็คือตลาดทางใต้เราเนี่ยครับปลาเมนูแกงส้มปลากระพงที่จะต้อง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วมีส่งไปทาง ต่างประเทศบ้างไหมครับน้าจุ๋มครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อก็คือในที่นี่ก็คือแค่นี้ไม่พอขายแล้ว
ใช่ค่ะใช่ๆยิ่งช่วงนี้ยิ่งไม่พอ
ครับผม ยิ่งช่วงนี้ยิ่งไม่พอ
ค่ะ
โอเคแล้วถามนิดนึงว่าน้าจุ๋มมองยังไงในเรื่องของตัวที่ว่า ตอนเนี้ยเรื่องของสถานการณ์มัน ปลากระพงอะในประเทศมีไม่พอขายน้าจุ๋มมองว่ามันควรจะทำยังไงได้บ้างใช่
มันควรจะทำยังไงได้บ้างเหรอคะ ปลาปลาเน็บเราก็ต้องส่งเสริมคนเลี้ยง
อืม
อย่างเหมือนคนที่เขาหยุดเลี้ยงไปอะค่ะ
อืม
เราก็ไปชักชวน ให้เขากลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาจะแบบ หยุดเลี้ยงไปเยอะช่วงก่อนโควิดแล้วก็
ช่วงที่
ช่วงโควิดอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นราคาปลามันตกต่ำแล้วก็ขายไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ พอช่วงโควิดลูกค้าหยุดเลี้ยงไป แต่ว่าเรายังมีบ่อ เราก็เริ่มไปชักชวนอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกค้าเลี้ยงแล้วเราก็แนะนำอาหาร
อืม
อาหารเราก็จะให้ลูกค้า จ่ายเงินสดเราแค่เบอร์ 5ส่วนเบอร์6เบอร์7อะไรแบบนี้เราก็ให้เครดิตกับเขาเลย
อืม
เราให้เครดิตกับเขาเลยพอเขาทานเบอร์7ใช่ไหมคะพออายุปลาได้สักประมาณ5เดือน5เดือนกว่าๆเราก็ลอง test size
ก็สุ่มไซซ์ขึ้นมาจับดู
สุ่มไซส์ขึ้นมาดูว่าอันนี้5เดือนกว่าเนี่ยของบ่อนี้ใช้ได้หรือยังอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วน้าจุ๋มก็จะใช้วิธีการคือ เอาลูกน้องไปจับ
อืม
ค่ะถ้าเราขายวัน3ตันเราก็จ้วงมาแค่3ตันอะไรแบบนี้ค่ะคือลากมาแค่3ตัน
อืม ลากมาแค่3อาจจะแบบว่าลูกค้า3ตันอาจจะเกลี่ยๆกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เท่ากับว่าช่วงที่เนี่ยที่เมื่อก่อนเราเกิดปัญหาเรื่องโควิดคนก็ขาดทุนคนเลี้ยงก็ขาดทุนแล้วก็ปลานำเข้าจากทางมาเลเซียคนเลี้ยงก็ขาดทุนด้วย
ใช่ค่ะ ขาดทุนด้วย
เท่ากับว่าณตอนนี้ก็คือทางน้าจุ๋มก็คือเหมือนกับว่าเราช่วยก็คือ เขาเรียกว่าช่วยในการส่งอาจจะส่งเสริมเรื่องของตัวปล่อยเครดิตให้อาหาร
ปล่อยเครดิตอาหาร
เพื่อให้จูงใจให้เขาเพราะตอนนี้ตลาดไปได้ดี
จูงใจให้เขาเลี้ยงค่ะ
คิดว่าน่าจะดียาวดีราคาดียาวๆจากนี้ไปนานไหมครับน้าจุ๋มครับ
น้าจุ๋มคิดว่าน่าจะดียาวๆนะคะ
อืม
ค่ะเพราะว่าอย่างถ้าทางมาเลมันเข้าไม่ได้เข้ามาเป็น
เพราะ
frozen เนี่ยลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ใช้
อืม
เพราะฟาร์มสดอ่ะมันจะแตกต่างกันค่ะ
อืมครับผม
ประมาณนั้น
ก็ครับผม
ค่ะ
ได้เลยครับสุดท้ายครับน้าจุ๋มมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผมกับเรื่องของตัวตลาดปลากะพงรวมถึงในเรื่องของการเลี้ยงในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยครับในทำจะทำไงให้เรื่องของที่ว่าตลาดเราสามารถที่จะไปได้ควบคู่กับการเลี้ยงด้วยที่มัน
ควบคู่กับการเลี้ยงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้น้าจุ๋มก็ว่าน้าจุ๋มจะต้องส่งเสริมอะค่ะหรือไม่ก็ ไปชักชวนลูกค้าที่เขาหยุดเลี้ยงไปแล้ว ให้กลับมาเลี้ยงอะไรแบบนี้ค่ะแล้วน้าจุ๋มก็จะ พูดถึง อะไรนะคะแบบ บอกถึงราคาเขาไปว่าเออตอนนี้ราคามันเริ่มดีขึ้นแล้วนะอะไรประมาณนั้นแล้วน้าจุ๋มก็คงต้องให้แบบ
อืม
ลูกมีเครดิตให้กับลูกค้าค่ะ
ช่วยเหลือเขา
ช่วยเหลือเขาให้เขากลับมาเลี้ยงอย่างสมัยก่อนที่เขาขาดทุนอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนที่เขาเลี้ยงกุ้งแล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยน้าจุ๋มก็จะบอกเขาว่าให้หันมาเลี้ยงปลากระพงลองดูอะไรแบบนี้ค่ะเปลี่ยนจากกุ้งมาเป็นปลากระพงซึ่งบ่อมันก็มีอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องลงทุนเพิ่ม
อืม อืม
ก็เราให้เครดิตอาหารช่วงปลายๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีบ่อที่จะเริ่มเลี้ยงเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม
เพื่อที่จะให้ปลากระพงในสุราษฎร์ธานีไม่ขาด
ครับตรงนี้ถ้าเผื่อว่าใครสนใจอยากจะเลี้ยงจริงๆหรือว่าจะขอคำปรึกษาเรื่องของตัวอยากเลี้ยงแต่ว่าเรื่องของตัวขอเครดิตอะไรต่างๆของความช่วยเหลืออย่างนี้ติดต่อที่ไหนได้บ้างครับน้าจุ๋มครับ
ค่ะ ก็มาติดต่อที่แพน้าจุ๋มได้เลยค่ะ
ครับ
เข้ามาหาน้าจุ๋มที่แพมาคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วจะให้เราแนะนำเรื่องลูกปลา เรื่องอาหาร ซื้อลูกปลามาจากไหนทำยังไงอันนี้เราแนะนำได้หมดค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
เบอร์ติดต่อก็จะเป็น 0819560634 0817194200 ค่ะ
โทรมาหา
ตามเบอร์ลังเลย <laughs> ค่ะค่ะ
ตามเบอร์ลังเลยโทรมาหาน้าจุ๋มได้หรือว่า ปักหมุดมานะฮะแพปลาจุ๊บจุ๋มก็จะพามาเจอต้นมะขามยักษ์
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> ครับ โอเควันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้าจุ๋มนะครับในเรื่องของตัวข้อมูลในเรื่องของตลาดปลากระพงในภาคใต้ด้วยนะครับน้าจุ๋มขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ